ไม่มีใครไม่ทอ้อแต่จะให้ความทอนั้นมันเป็นมานดึงเราลงไปได้มันต้องทอ้อมันต้องเบื่อมันต้องเครียดมันต้องเสียใจของธรรมดาแต่เมื่อมีอุดมการหรือมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องความรู้แจ่มแจ้งในความจริงความรู้และสำนึกในหน้าที่เราก็ไปได้ไม่มีใครบอกว่าแฮปปี้มีความสุข ถึงดังตลอดมันก็ต้องมีความท้อแต่เขาไม่ต้องไม่ให้ความท้อนี่มันมาบั่นทอนแลเป็นนายเราได้โอเคไหมนหลวงทรงงานเพื่อประชาชนในบางวันหรือบางเวลานหลวงมีความท้อหรือเหนื่อยไหมครับก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปบางวันก็ท้อบางวันก็เสียใจวันบ,บางวันก็แทบจะ ไม่อยากไม่ไม่อยากต่อสู้กับความไม่ดีแต่ก็เป็นธรรมดาเราก็ต้องรู้ว่ากําลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุดกําลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้องเวลาท้อก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณาเอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ทำต่อไปไม่มีใครไม่ท้อ แต่จะให้ความทอนั้นมันเป็นมานดึงเราลงไปได้มันต้องทอ้อมันต้องเบื่อมันต้องเครียดมันต้องเสียใจของธรรมดาแต่เมื่อมีอุรมการหรือมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องความรู้แจ่มแจ้งในความจริงความรู้และสำนึกในหน้าที่เราก็ไปได้ไม่มีใครบอกว่าแฮปปี้มีความสุข ดึงดังตลอดมันก็ต้องมีความท้อแต่เขาไม่ต้องไม่ให้ความท้อนี่มันมาบั่นทอนแล้วเป็นนายเราได้โอเคไหม